สวัสดีครับลูกค้านะครับวันนี้ออฟมาที่โกดังเทพารักษ์นะแล้วก็มาดูรถอีกหนึ่งคันนะครับที่เก็บสภาพมาเรียบร้อยแล้วถ่ายให้ลูกค้าดูเป็น นะครับข้อมูลนะครับแล้วก็ท่านใดมีสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ครับ Toyota Revo นะครับเป็น Smart Cab นะครับ 2.4J เกียร์ธรรมดาปี 2016 นะครับ อันนี้คือเก็บสภาพแล้วนะครับหลังจากที่มันเป็นโครงส้มลูกค้าจะเคยเห็นรถ ที่ออฟรีวิวที่เป็นโครงส้มนะที่มันติดสติ๊กเกอร์เยอะแยะเลยอันนี้คือเราเก็บแล้วนะครับดูครับ ขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าไม่มีตัว แผ่นแม็กไลเนอร์ให้นะครับไม่มีแม็กไลเนอร์ให้นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับข้างในก็จะมี นะครับกล่องเครื่องมือให้ข้างในตัวนี้เราไม่ได้แบบปรับสภาพนะเพราะว่ามันเป็นในส่วนของตัวภายในกระบะนะครับตัวนี้ก็ ลูกค้าก็สามารถใส่แม็กไลเนอร์ เองต่างหากได้เลยนะเพราะว่าจริงๆรถรุ่นนี้มันไม่มีแม็กไลเนอร์มามันจะเป็นตัวโครงส้มนะครับ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็จะมีเนี่ยครับเป็นรูอยู่ที่มันเคยร้อยน็อตของตัว rack หลังคานะครับก็ตรงนี้เราไม่ได้แบบมีอุดอะไรให้นะครับก็อาจจะเป็นซิลิโคนหรืออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับล้อเป็นล้อกระทะนะครับ อันนี้เก็บงานแล้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับนี่ สนใจคันนี้ก็ติดต่อได้นะเดี๋ยวพาไปดูภายใน อ๋อคันนี้เขาล็อกอยู่พอดีเจ้าหน้าที่ ห้องกุญแจนะครับไม่อยู่ด้วยไมล์160,000นิดๆนะครับคันนี้ไมล์160,000นิดๆนะภายในกิฟเลยครับ ออฟเช็คดูแล้วนะเบาะเบิกกิฟเลยนะครับเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะลูกค้า นะครับ นี่ครับ ช่วงล่างคัสซีดำๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ดำๆแบบนี้เลยยางนะครับเป็น ปี 2022 แล้วนะลูกค้านะ สัปดาห์ที่ 14 ปีที่ 22 นะครับ ยางยังแน่นๆนะครับใช้งานได้เยอะเลยดอกแบบ เยอะเลยนะครับ ราคานะครับเจ้า Toyota Hilux Revo Smart Cab ตัวนี้นะครับนี่ 2.4J ปี 16 ราคาอยู่ที่ 204,000 บาทนะครับ ราคา 254,000 บาทนะครับโทษทีนะครับราคา 254,000 บาทนะลูกค้าราคานี้นะครับซื้อสดไม่มีบวกแวตแล้วนะครับลูกค้าท่านใดหารถประเภทนี้ไว้ใช้งานนะครับจะไปต่อยอดทางธุรกิจนะครับหรือว่าจะไปขนของในธุรกิจตัวเองนะครับ ช่างไฟช่างแอร์ช่างประปานะครับหรือว่าจะไปขนของในส่วนของรายละเอียดธุรกิจตัวเองนะครับรถรุ่นนี้ถูกขายออกไปเยอะมากนะครับกับราคา 254,000 บาทนะ ตัวนี้ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะ ลูกค้าแต่บางทีต้องดูเช็คยอดอีกทีหนึ่งนะครับ ยอดอาจจะไม่เต็มนะครับสำหรับ รถรุ่นนี้นะ แต่ออฟแนะนำว่าลูกค้าซื้อสดคุ้มนะครับ เพราะว่าที่ออฟแจ้งอย่างนี้ครับ คุ้มตรงที่ว่า ลูกค้าราคานี้ไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ราคานี้ไม่มีบวก VAT แล้ว 254,000 บาท ลูกค้าก็นะครับชำระแค่นี้เองนะครับ เล่มออฟโอนให้นะครับ นี่โอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เจ้า Toyota Revo Cab ปี 2016 นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสีย นะครับค่า VAT ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับ รวมไปถึงนะครับดอกเบี้ยด้วยนะครับ เพราะว่ารถปี 2016 เวลาจัดไฟแนนซ์น่ะก็แจ้งกันตรงๆครับ ดอกเบี้ยมันก็จะขยับขึ้นนะครับ ลูกค้าเราเรียนกันตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแต่ว่า อยากจัดไฟแนนซ์ก็ปรึกษาออฟได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษานะครับ ทุกการซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะ ไม่เป็นไรครับ เราสอบถามกันให้ออฟคำนวณค่างวดอะไรให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า Toyota Revo นะครับ 2.4J นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ ปี 2016 นะ ราคาเดียวนะครับ 254,000 บาทนะ ราคานี้จบเลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 063 229 0535 นะครับ 063 229 0535 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ออฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวออฟลงไว้ช่องทางติดต่อที่ ช่องคอมเมนต์ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ก็ยังไงแล้ว เข้ามาชมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ อาจจะ สอบถามรถรุ่นอื่นกับออฟก็ได้นะเผื่อเป็นลูกค้า เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ในส่วนของ ช่องออฟนะครับที่ออฟเป็นรีวิวรถเนี่ยอาจจะสนใจเป็นรถเก๋งรถอะไรรถเจ็ดที่นั่งรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาเจอคลิปนี้คลิปแรกก็ไม่เป็นไรครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะแอดไลน์มาได้เลยหรือโทรมาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ